โอ้เจ้าดอกสะแบงเมื่อถึงปลายแรงก็ร่วงก็โรยฝนบ่ตกบ่โหยก็ถึงเวลาขอฟ้าขอฝน คนที่อยู่เมืองไกลคิดฮอดบ้านบ่ที่จากไปโดนโอ้ฮะโอละนอ หินยังโตติตงยังโตติตงยังโตติตงเฮายังหาวยังดงยังตุ่มโฮงกันเฮ็ดบุญใหญ่ คนที่อยู่เมืองกรุงก็กลับมายามกันบ้างเป็นไรโอ้ฮะโอละนอ
แม่ อะไร
ออกจากเมืองที่วุ่นวายสักครั้งมาโอบกอดความหลังที่เฮายังคุ้น ที่เฮายังไม่ลืม
ไม่ใช่ไปจับ
มาโอบกอดความรักพักใจให้หายเหนื่อย คืนหวนมาแผ่นดินอีสาน
เลยหาน้ำปลา
หุ่นละบางละไปเรียนหกนะ
รถรถก็หมดอีกไม่มี
จ๊ะ วายความเลย
น้ำปลาในครัวมี
อาบน้
<laughs> เอาไส้เอาไส้
หมดแล้ว
หมดได้ไงยังพวกหนูใส่ต้มไก่แบบนี้เป็นขวดเลย
หมดหมดเลยเหรอมันหมดขวดเลยนะ
ผมที่ทำกับข้าวนะ
ใช่
ไปหาที่มาเช็ดแล้วลูกไป ขอบคุณ หลายๆ
โอ้ย
ขอเพลงน้ำตาจ้าท่องนะ
ลอยเลย
ปอบ อกระทมมุมน้องน้ำตาจ่าทองมันไหลเป
โอ้โหยังไม่ได้เอามาอีนะของผม
็นทาง
เอามาให้เรา
เอาลงมาจากรถตู้นะ
อยากฟังกล่อมนั่งนอน
ผ้าแบบนี้มันเช็ดตัวไม่ดี
นอนเสียทีคนรักพี่จริงใจ
มันไม่มันไม่ทนน้ำนอนห่มนอนอะไร
เมื่อวันใหม่จะได้ร่วมแรงแข่งขันนอนหนุนตักสายรักสายสัมพันธ์ สู้มาด้วยกันลำบากยากจนในขาพี่ไม่พัก ที่รักอย่าชะงน
ห่ม
หนุนตักชายคนจนแต่ก็ทนสู้เพื่อนาง
กิน อาบน้ำยัง
ชอบบอสอยู่กับแม่พลอยแบบนี้มาบ่อยๆครับ จนตั้งว่างผู้สบประบางทั่วหือสับซื้อก็มือเนี่ยนะเนี่ย อาศิลาแฟนๆไปแล้วครับผมสำหรับคำขึ้นนี้ครับกราบขอบพระคุณที่เข้ามาดูพงศกรนวดนะครับ จำหัวทาได้เอ้าล่องเมืองเถอะเนาะ จำหัวทาได้มิเท่งอะไรเด้ อ่าลงมักเมียเขาแล้วนะยัง ลงยิ่งกินเหล้า อ่อน อ่อน เป็นลายเลยได้บัตรหัวหนานก นอนหน่อย